สวัสดีครับนักเรียนครับ ก็ ยินดีต้อนรับนะครับนักเรียนเข้ามาสู่การเรียน ในรายวิชานะครับ วิทยาศาสตร์ในระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะมาดูงานที่ครูมอบหมายให้นักเรียนไปทำนะครับ ก็ ในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะครับ โดยครูจะพูดถึงในเรื่องของโครโมโซมแล้วก็ DNA นะครับ แล้วก็ยีนนะครับ นะโครโมโซม DNA แล้วก็ยีนคืออะไร เดี๋ยวเรามารู้กันวันนี้นะครับ อ่ะ ในเรื่องแรกที่นักเรียนเห็นนะครับในสไลด์เนี่ย นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสไลด์กันนะครับ อ่ะในเรื่องแรกที่นักเรียนจะได้เห็นกันเนี่ยก็คือ ในใบความรู้ที่แจกไปให้กับนักเรียนนะครับ เราจะพูดถึงเรื่องของพันธุกรรมนะครับ หรือเราเรียกว่า heredity นะครับ heredity ก็คือเป็นการถ่ายทอดลักษณะของต่างๆนะครับ ลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิต จากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งนะครับ มันจะมีรากศัพท์มาจากคำว่ายีนนะครับ หรือว่า generation เคยได้ยินใช่ไหมคำนี้นะครับ ก็คือจากรุ่นไปสู่รุ่น นะครับ generation อ่ะทีนี้มาดู ตัวถัดมานะครับ ก็คือโครโมโซมนะครับ โครโมโซมเนี่ยก็จะเป็นสารพันธุกรรมอย่างหนึ่งนะครับ นะซึ่งสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดเนี่ยจะมีจำนวนโครโมโซมไม่เท่ากันนะครับ ในมนุษย์เองเนี่ยจะมีจำนวนโครโมโซมอยู่ทั้งหมด สี่สิบหก แท่งนะครับ สี่สิบหก แท่ง ถ้านับเป็นคู่ จะได้ทั้งหมด ยี่สิบสาม คู่นะครับนักเรียน โดย ยี่สิบสาม คู่เนี่ยนะครับ มันจะแบ่งอ่ะยี่สิบสาม คู่เนี่ย มันจะแบ่งออกเป็น ยี่สิบสอง คู่นะครับ กับอีกหนึ่งคู่ นะ เป็น ยี่สิบสาม คู่ใช่ไหม ยี่สิบสอง คู่จะเป็นเขาเรียกว่าออโตโซมนะครับ นะ ออโตโซม กับอันอีกอันหนึ่งเราเรียกว่า เซ็กโครโมโซมนะครับ ก็คือตัวนี้เราเรียกว่าโครโมโซมร่างกายนะครับ กับโครโมโซมเพศนะครับ นะโครโมโซมเพศ ซึ่งโครโมโซมเพศก็จะแบ่งเป็นสองอันก็คือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ กับ เอ็กซ์ วาย นะครับ ก็คือ เพศหญิงกับเพศชายนะครับ โอเคนะนะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็จะเป็นเพศหญิงนะครับ เอ็กซ์ วาย ก็จะเป็นเพศชายนะ เพศหญิงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นกากบาทแบบนี้ เพศชายก็จะเป็นลูกศรแบบนี้นะครับ นะอันนี้คือสัญลักษณ์นะครับอันนั้นถ้ามีใครถามนักเรียนว่าโครโมโซม นะครับคืออะไรก็คือโครโมโซมก็คือสารพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนะ <coughs> ในมนุษย์เนี่ยจะมีทั้งหมดยี่สิบ สี่สิบหกแท่งนะครับหรือยี่สิบสามคู่ ซึ่งยี่สิบสามคู่ก็จะแบ่งเป็นโครโมโซมร่างกายยี่สิบสองกับโครโมโซมเพศอีกหนึ่งนะครับ อ่ะ ทีนี้นี่คือลักษณะของโครโมโซมนะครับโครโมโซมที่นักเรียนเห็นเนี่ยจะเป็นเหมือนแท่งปาท่องโก๋เนาะ เนี่ยนะครับนี่คือโครโมโซม ส่วนประกอบของโครโมโซมก็จะประกอบด้วยตัวนี้นะครับ แท่งหนึ่งตัวนี้อีกแท่งหนึ่งนะครับตรงนี้เราเรียกว่า sister chromatid นะครับ นะหรือเรียกว่าโครมาติดเฉยๆก็ได้นะครับ นะ ก็คือหนึ่งโครโมโซมประกอบด้วยสอง sister chromatid นะครับและตำแหน่งที่มันติดกันตรงนี้เราเรียกว่า เซนโทรเมียร์นะครับ เซนโทรเมียร์ โอเคเพราะฉะนั้นเวลาจำอย่างนี้นะครับหนึ่งโครโมโซม ประกอบด้วยสอง sister chromatid และติดกันที่ตำแหน่งที่เรียกว่าเซนโทรเมียร์นะครับ ตำแหน่งของเซนโทรเมียร์ก็คือตรงนี้อันนี้อยู่ตรงกลางอันนี้อยู่ตรงปลายก็จะสามารถจำแนกลักษณะของโครโมโซมออกมาได้นะครับ อันนี้ เดี๋ยวเราไปเรียนในระดับที่สูงขึ้นไปแต่ตอนนี้ให้รู้ว่า อันนี้คือโครโมโซมนะครับ หนึ่งโครโมโซมประกอบด้วยโครมาติดสองอัน นะครับแล้วติดกันที่ตำแหน่งที่เรียกว่าเซนโทรเมียร์ นะครับ ในมนุษย์มีทั้งหมดยี่สิบสามแท่งนะครับโดยแบ่งเป็นโครโมโซมร่างกายยี่สิบสองแท่งแล้วก็โครโมโซมเพศอีกหนึ่งแท่งนะครับ <coughs> อ่าโอเค อ่ะเห็นไหมเราก็จะเห็นแล้วว่าถ้าโครโมโซมเพศเนี่ยก็จะเป็นตัว เอ็กซ์ วาย นะครับเป็นเพศชายอ่ะ ตัวนี้นะครับเพศชายก็จะเป็น เอ็กซ์ วาย เพศหญิงก็จะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นผู้ชายนะครับเป็นผู้ชาย กับเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นยี่สิบสอง บวกด้วย เอ็กซ์ วาย อย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นหญิงก็จะเป็นยี่สิบสองบวกด้วย เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับเป็นต้นนะครับ โอเคนะ อ่ะแล้วเวลาที่เอามาปฏิสนธิรวมกัน ใหม่นะครับก็จะรวมกัน ได้เท่าเดิมคือยี่สิบสามแท่งเหมือนเดิมนะครับ อ่ะทีนี้ในโครโมโซมอ่ะอันนี้เดี๋ยวครูขยายออกมาให้ดูนะครับ ในโครโมโซมเนี่ยอันนี้คือโครโมโซมนะครับนักเรียน ถ้าเราขยายข้างในโครโมโซมออกมาดูเนี่ย นะครับเราจะเห็นไอ้เส้นตัวนี้นะครับเราเรียกว่า โคร มาตินนะครับ เส้นใยโครมาติน ซึ่งเส้นใยโครมาตินเนี่ยจะขดพันรอบโปรตีนที่เรียกว่าฮิสโตนนะครับ นะ นะครับเนี่ยคือแท่งไอก้อนโปรตีนตัวนี้เรียกว่าฮิสโตนนะครับ แล้วถ้าเราขยายไอ้เจ้า เส้นโครมาตินออกมาเนี่ยเราจะเจอตรงนี้ก็คือ ดี เอ็น เอ นะครับ ดี เอ็น เอ ย่อมาจากคำว่าอะไร นะครับ ดี เอ็น เอ ย่อมาจากคำว่า deoxy นะครับ ribonucleic acid นะครับ นะนี่คือ ดี เอ็น เอ ถ้าเป็น อาร์ เอ็น เอ มันจะมาจากคำว่า ribonucleic นะครับแล้วก็ acid อันนี้คือความ ตัวย่อของ ดี เอ็น เอ กับ อาร์ เอ็น เอ นะครับ ก็เดี๋ยวนักเรียนลองทบทวนกันดูนะครับอันนี้เป็นสารพันธุกรรมแต่ตอนนี้ครูจะกล่าวถึงตัว ดี เอ็น เอ ก่อนนะครับ ดี เอ็น เอ จะเป็นเกลียวแบบนี้นะครับเป็นเกลียว นะครับเป็นเกลียว ที่เราเรียกว่า เฮลิกนะครับเฮลิก นะเราเรียกว่า double helix นะครับแล้วก็ลำดับของเบสที่อยู่บน ดี เอ็น เอ เนี่ยเราจะเรียกมันว่า ยีนนะครับ โอเคนะนักเรียน get ตามนี้นะครับเข้าใจตามนี้นะ นะครับเราจะเรียกมันว่ายีนเพราะฉะนั้นยีนคืออะไรยีนก็คือ <coughs> ตำแหน่งหรือรหัสที่จะถ่ายทอดออกไป นะครับ จากรุ่นหนึ่งไปอีกรุ่นหนึ่งนะครับผ่าน ดี เอ็น เอ เดี๋ยวเราไปเรียนเรื่อง นี้กันอีกทีในเรื่องของการแบ่งเซลล์นะครับร่างกายเซลล์สืบพันธุ์ นะครับแล้วก็เรื่องยีนถ้าใครเรียนต่อม.ปลายก็ค่อยไปเรียนต่อกัน ละเอียดขึ้นไปอีกทีนะครับ โอเคนะอ่ะ ทบทวนใหม่นะครับอันนี้คือโครโมโซม นะครับอ่ะเอาใหม่นะ โครโมโซม นะครับหนึ่งโครโมโซมก็ประกอบด้วยสองโครมาติดนะครับ อ่ะโครมาติดนะครับติดกันที่ตำแหน่งนะครับติดกันที่ตำแหน่งที่เรียกว่า เซนโทรเมียร์นะครับเซนโทรเมียร์ นะครับเส้นนี้เราเรียกว่าเส้นใยโครมาตินนะครับ นะโครมาติน แล้วโปรตีนตัวนี้เรียกว่าโปรตีนฮิสโตนนะครับอันนี้เกิน หลักสูตรนักเรียนไปแล้วตรงนี้ก็คือ ดี เอ็น เอ นะครับลำดับเบสใน ดี เอ็น เอ ตัวนี้เราเรียกว่ายีนนะครับ โอเคนะอันนี้คือสิ่งที่นักเรียนควรจะต้องรู้เอาไว้นะครับ อ่ะ ต่อไปเรามาดูใบงานนะครับอ่ะนี่ใบงานของนักเรียนเราก็มาตอบว่า มนุษย์มีลักษณะของโครโมโซมเป็นอย่างไรนะครับอันแรกก็คือจำนวนแท่งและจำนวนคู่โอ้ยนี่ง่ายมากเลยนักเรียน นะครับ อ่ะเพราะนั้นมนุษย์ก็จะมีจำนวนโครโมโซมสี่สิบหกแท่งถูกไหมลูกแล้วก็ยี่สิบสาม คู่นะครับ แบ่งจำนวนโครโมโซมแบ่งเป็นกี่ประเภทก็ตอบสองประเภทครับใช่ไหม นะครับหนึ่งเราเรียกว่าออโตโซมนะครับ หรือโครโมโซมร่างกาย ร่างกายนะครับ สองเราเรียกว่าเซ็ก เซ็กโครโมโซมนะครับ เซ็กโครโมโซมหรือโครโมโซมเพศนั่นเองนะครับ เห็นไหมมีสองชนิดนะครับ นะ ทีนี้มาดูความสัมพันธ์นี่รูปนี้นะครับหมายเลขหนึ่งคืออะไรเนี่ยหมายเลขหนึ่งก็คือโครโมโซมนั่นเอง ง่ายตอบเลยนะครับ หมายเลขสองคืออะไร หมายเลขสองคือตรงนี้ นะครับก็คือตัดมานี่ปึ๊บปึ๊บเงี้ย นะครับก็คือ ดี เอ็น เอ นั่นเองนะครับ ดี เอ็น เอ ก็คือ Deoxyribonucleic Acid นะครับ แล้วถ้าตัดเอาเฉพาะบางช่วงตัวนี้เราจะเรียกว่ายีนนะครับ นะแต่ละช่วงเนี่ยก็จะเป็นตัวกำหนด ว่ามันจะแสดงลักษณะยังไงเช่นนะ อ่าเช่นอย่างเช่น อ่าตาสีฟ้าอย่างเงี้ย อาจจะอยู่ตรงรหัสตรงนี้นะครับ หรือผมหยิกอย่างเงี้ยนะครับอาจจะอยู่ตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือยีนที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อ่ะ หมดแล้วนะครับ สำหรับ อ่ะยังไม่หมดนะครับ ก็มาตอบคำถาม อ่ะอันนี้คือโครโมโซมนะครูบอกไปแล้วหนึ่งโครโมโซมประกอบด้วย ตัวนี้หมายเลขหนึ่งเราเรียกว่า โคร มาติดนะครับหรือหนูจะเรียกว่า sister chromatid ก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นหมายเลขหนึ่งก็คือหนูก็ตอบว่า โครมาติด นะครับหรือ sister chromatid ก็ได้นะครับ นะ อันที่สองก็คือติดกันที่ตำแหน่งที่เรียกว่า เซนโทรเมียร์นะครับเซนโทรเมียร์ นะครับ นะ อ่ะส่วนที่โครมาติดเชื่อมต่อกันเราเรียกว่าอะไรนะครับ เราก็เรียกว่าเซนโทรเมียร์นะครับนั่นเอง นะ นะครับนี่ อือฮึ นะครับเซนโทรเมียร์ ในรูป นี้นักเรียนก็จะเห็น เนี่ยนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ เนาะเซนโทรเมียร์ นะครับที่มันติดกันก็คือตรงบริเวณนี้ข้างในเนี่ยขยายออกมาหนูก็จะเห็นโครมาตินนะครับ โอเคนะ <coughs> โอเค อ่ะ สำหรับในวันนี้นะครับก็คงจะพอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับนักเรียนก็อย่าลืมไปทบทวนนะ เดี๋ยวครูจะทำคลิปอธิบายเรื่องนี้ไว้อีกทีนะครับ กลัวนักเรียนจะไม่เข้าใจแล้วก็ทำไม่ได้ก็เลยมาทำคลิป นะครับเฉลยใบงานไว้ให้นักเรียนดูด้วยนะครับก็อย่าลืมไปทบทวนนะครับทำเสร็จแล้วก็ส่งไว้ในไลน์เดี๋ยวครูจะตรวจเสร็จแล้วก็ ลงคะแนนให้นะครับช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับก็โรงเรียนคงจะ ยังไม่สามารถมาโรงเรียนได้นะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้อง เรียนกันอยู่แบบนี้กันสักพักหนึ่งเลยนะครับ อ่ะก็ อย่าลืมไปทบทวนนะครับรักษาสุขภาพวันนี้ครูไปแล้วครับสวัสดีครับ